วันนี้เราจะพามาดู
สวัสดีค่ะ
มะขามต้นแรก ของอำเภอชนแดนพันธุ์ตาแปะหรือว่าพันธุ์ประกายทอง
งานของพ่อนี่หมดไปยัง หมดไปยัง
มาเร็ว
หมดไปแล้วหรือ
หมดแล้ว
ไม่ได้เที่ยวเลยสักวัน
อ๋ออันนี้เขาตากแดดแบบนี้ใช่ไหมพี่
อันนี้ก็เป็นมะขามที่เราตากไว้
ตาก
ตากมาให้มันขึ้นราเนาะ
ส่วนคนนี้ก็คือป้าเฮียง
มันไม่ค่อยแห้งดีก็เลยมาตาก
อ๋อไม่ใช่
ป้าเฮียงลูกสาวลุง
ฮะ
ตาแปะ
มันจะแปะ
<laughs> ชื่ออะไรนะตาแปะเฮียง
จะไปเจียง
แปะเจียง
แต่แปะเจียง
นามสกุลอะไรนะ
ขามันชื้นมากจะเป็นไอเลย
เนี่ย ของคนเอามาปลูกคนแรกชื่อแปะเจียง
ไอมันออก
นี่นะคะมะขาม
ขามันชื้นมากมันจะเป็นไอตรงนี้เนี่ย จะหวานมากเลยหวานเจี๊ยบเลยตรงนี้
นี่นะคะที่เห็นข้างหน้า
แต่เสียดายเสียท่าในฝนตกมันฝักมันเลยชื้นๆแฉะๆเนี่ย
นี่คือมะขามต้นแรก
พี่วันนี้ฝนตกไหม
ตกตรงนี้เนี่ยดินเปียกเห็นไหม
เหรอ เออ
มะขามประกายทอง
ฝนมาแกล้งตอนจะได้เงินเนี่ย
ส่องประกายเหมือนท้ายท้าให้ทั่วราชติดตามความยิ่งใหญ่เลิศทั้งรสทั้งฝักประจักษ์ใจ
เขาเรียกเตี่ยเขาเรียกกันตะแปะตะแปะนะ
ประกายทองมะขามหวานไทยหาได้ปาน
ตอนปลอมเป็นมะขามเขาก็เรียก
เป็นแม่พันธุ์มะขามหวานพันธุ์ประกายทองหรือพันธุ์ตาแปะนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆกันเลย
แต่ว่าเขาเรียกมึงไม่มีชื่อตอนนั้นเขาก็เรียกมะขามตะแปะ
ต้องทำไปนะ
เดี๋ยวให้ป้าเฮียงเล่าประวัติคร่าวๆเนาะ มะขามต้นแรก
ของครั้งแรก พ่อนี่
เล่าอีกแล้วเล่าเป็นร้อยครั้งแล้วพันครั้ง
เอาอีกสัก101ครั้ง
เล่าได้ค่ะเล่าได้
ต้นนี้กี่ปีแล้วคะประมาณ
ฮะ ประมาณ50 กว่าปีแล้วเกือบ
50 กว่าปีแล้วนะคะเป็นต้นแรกเป็นมะขามหวานพันธุ์ตะแปะต้นแรกของอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
60แล้ว
ที่ดังเพราะว่า
ที่ดังเพราะว่า เอาไปประกวดไง
เอาไปประกวด
เอาไปประกวดแล้วรสชาติมันอร่อยมันหอมหวาน หอมหวานแล้วก็ฝักใหญ่
ใจ
เนื้อหนาเนื้อเยอะ
เนื้อหนา ก็เลยเป็นที่มาของ ต้นมะขามต้นแรกพันธุ์นี้เนาะประกายทอง
ใช่
อยู่ที่ บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
บ้านเลขที่3
3 หมู่ 8
หมู่ 8ตำบลชนแดนอำเภอชนแดน
ตำบล บ้านโป่งตะเบ้าตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
บ้านโป่งตะเบ้า
ตอนนี้ก็
กำเนิดนะเจ้ากำเนิดนะ
กำเนิด เล่าเลยค่ะ
กำเนิดก็คือเอาเมล็ดมาเพาะเอามาปลูก
แปะ
อ๋อ
พร้อมกับ
ไม่รู้แล้วว่ามะขามพันธุ์อะไรนะ
ไอ้ที่บ้านมันใช่
อืม
รู้แต่ว่าเป็นเม็ดมะขาม เป็นเม็ดมะขามหวานก็เอามาเพาะ
อืม อ๋อมาจากเมล็ด
เพาะจากเมล็ด ที่เพื่อนบ้านซื้อมากิน
อืม
ก็มาเพาะแล้วก็ปลูกไปหลายที่หลายต้นแต่
อืม
ต้นอื่นๆก็เป็นเปรี้ยวแบบเป็นมะขามขี้แมวไกลๆไปแต่ต้นนี้มันกลายดีอยู่ต้นเดียวก็เลยเอา
ไม่ได้สนใจ
อืม
เก็บไว้
ฝากบ้านนะ
อ๋อมัน
เรายังให้มะขามหวานแต่ต้นบ้านต้นพันธุ์
แหล่งกำเนิดมาจากเพาะเมล็ด
เพาะเมล็ดใช่
สีชมพูนั่นเนาะ นั่นรุ่นเดียวกันนี่แหละ
กลายพันธุ์มาจากการเพาะเมล็ด
ต้นที่บ้านนะ
อืม
อันนั้นมันสีชมพูถ้าอยู่นะก็ซ้ำกันนี่เลยล่ะ
ผู้ค้นพบก็คือตาแปะเจียง
เป็นร้อยเป็นร้อยปีเลยเนาะนั่นน่ะต้องเขา
ใช่เตี่ยเขาก็เอาเม็ดมาเพาะไง
ไอ้นั่นใช่ปะ
ขอจิ้มหน่อยนะพี่ทางแหละแต่คนจีน
เจ้าที่
จีกง
จีกง
ชีกง
เป็นคนจีนเนี่ยคน
นู่น
จีนมาจากประเทศจีน
เจ้าของมะขามอยู่นู่น
ประมาณนี้ประมาณนี้ตะแปะตะแปะ ที่บ้านก็เป็นพันธุ์สีทองไงก็อีรุ่นเดียวกัน
ตาแปะ
แต่นี่พ่อจะ
อะไรอีกถามอะไรอีก
แล้วก็ทุกวันที่เท่าไหร่นะที่มีงานบุญประจำปี
วันที่
14 มกรา
ถึงเนี่ยวันมะรืนเนี่ยเดี๋ยวจะทำบุญ
อ๋อทุกวันที่14
ต้นแม่
ทุกปี
ใช่อย่างว่าเหมือน
ต้นแม่ให้กับบรรพบุรุษเตี่ยแม่อะไรเนี่ยทั้งหมดทำหมด
ทุกวันที่ 14 มกราก็จะมีการทำบุญประจำปีของต้นมะขาม
เลี้ยงเพลพระ ชาวบ้านเขาก็จะมาร่วมงานด้วย
ใช่เหมือนเห็นผู้ใหญ่บ้านเอาลงทุกปี เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆนะคะมะขามต้นแรก
ไปโรงเรียนขึ้นมะขามหวานไปขายโรงเรียนนั่นเอง
รสชาติดีใช่ไหม
มาไหม
นี่นะคะ
มุดจะมาไหม
เลยเนี่ยฝักเล็กก็
พรุ่งนี้
สุดยอดเนื้อสวย
ฉ่ำเลยนะคะนี่ดูใกล้ๆเนื้อมะขาม
ตรงกระเบ้าพวกนี้เขาก็จัดงานวันเด็กกัน
เดี๋ยวเราจะพาไปดูมะขามใกล้ๆนะคะ
แล้วแต่ใครจะมาบริจาคก็ได้
จากเท่าไหร่อะไร
ใช่
นี่ก็จะมี ผ้าสามสี
ดีก็มีเสียก็มี
ต้นกำเนิด ตะแปะ กายทอง
มีคนปีนเข้าไปบน
ที่มาของการผูกผ้าพวงมาลัย
ที่มา ยังค่ะมาเล่าเลยค่ะ
คุณมุดอ่ะ
ต้องให้เจ้าของเล่าให้ฟัง
โอ้ยคุณมุดจะรู้ดีมากี่รอบแล้ว
ไปเฮียงมาเล่าต่อใกล้ๆมานี่เลย
ที่มาของการผูกผ้า
ไปเฮียงมาตรงนี้
มายิงข้างต้น
จริงๆแล้วอะนะ พี่สะใภ้เยสองวันนี่เนี่ย
ที่มาของการผูกผ้า เดี๋ยวเราจะฟังป้าเฮียงเล่า
ประมาณว่าเอามะขามไปประกวดใช่ไหมล่ะ เอามะขามไปประกวด เสร็จแล้วแล้วก็มาจุดธูปบอกต้นแม่ว่า ขอให้ได้ชนะนะ ให้ได้ที่หนึ่งนะ แล้วจะเอาพวงมาลัยผ้าสามสีมาผูกเอาทองมาแปะ เอาเสร็จแล้วมันก็ได้จริงๆ ปีนั้นแล้วก็เลยดังแหละ พอได้มาแล้วเราก็เลยเอามาผูกกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าจะต้องผูกกันทุกปีทุกปี
ประกวดที่ชนแดนเราไหม
ไม่
ที่เพชร
ที่เพชรที่การกระชาติงานกระชาติจังหวัด
แล้วที่บางเขตได้ไปไหม
ไป
ไปใช่ไหม
เชียงใหม่ก็ไปไปล่ามาหมดทั่ว
ตรงกรุงเทพทั้งนั้นแหละใช่ไหม
ใช่
ที่ลงไป
หลายปี ไปล่ารางวัลมาหลายปีจนตอนหลังไม่เอาไม่ส่งแล้วให้คนอื่นส่ง
ฝักที่สวยที่สุดแล้วนับได้กี่เม็ดยาวที่สุด หนูไปนับอยู่ที่บางเขนได้14 เม็ดแต่ไม่รู้เจ้าไหนนะ
เหรอ
มีออกข่าวไทยรัฐอยู่เนาะตอนนั้นใช่ไหม
โอ้ยทุกสำนัก
ทุกสำนัก
ช่อง 5ช่อง 7
นี่ก็ไป
ช่อง 7ช่องไหนๆก็มาตอนนั้นไอ้อะไรอะคำรณหว่างมังสีดังเนาะ
อืม
โอ้ยังมาทำที่นี่เลย
เนี่ยความยาวของฝักนะที่
มาทำข่าวที่เนี่ย
นับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
ตอนแรกๆอะมันไม่ได้ฝักเล็กอย่างนี้นะต้นแม่ยาวอย่างนี้เลย
ยาวก็14 เมตรไอเนี่ย
ใช่แต่ตอนเนี้ยไม้ที่มันที่เป็นแบบเนี้ยแบบต้นแก่ ต้นเขาแก่
13
อายุเยอะแล้ว
12 10
ฝักก็เลยสั้น
ใช่ฝักมันจะ
ต้นนี้อายุเท่าไหร่นะ 50
ๆต้นลูกๆก็เหมือนกันไม่มีฝักยาวเลยเนี่ยมันแก่ต้น
นะป้าเฮียงต้นนี้อายุประมาณกี่ปีนะ
ประมาณเนอะ
อาหารใน
รู้อะเกิดมาก็เห็นแล้ว5 ขวบก็เห็นแล้วอะ
5 ขวบตอนนี้ป้าเฮียงอายุ
ดึงหาอาหารเลี้ยงลูกไม่ไหวแล้วนู่นน่ะ
61 ละ
น่าจะประมาณหกเกือบ
ประมาณ
60 กว่าปี
65 65 66
นึกว่าอ่อนกว่าแล้ว
เออ55
อ๋อ
55
แก่ก็แล้ว
50
ปีอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นแหละ
ประมาณ50 กว่าปีนะคะมะขามต้น
รุ่น รุ่นพี่สาว
50 ปีกลางๆอ่ะ
นี้
รุ่นเดียวกันเนี่ยรุ่นเดียวกัน
50 ปีกว่าๆ
ถ้าอยู่เคยปันนี่นะ
เดี๋ยวเราจะพาไปหาตาแปะกันนะคะ เผื่อตาแปะจะบอกหวย
เตี๋ยเขาไม่ชอบ
อ๋อ
เออ
ตาแปะไม่ชอบเล่นหวยนะคะ
ขออนุญาต
เดี๋ยวเราจะไปขออนุญาตนะคะ
มาดู
เตี่ยกับแม่เขาไม่ซื้อหวย
เป็นเพื่อนกับสุนัขมันเปร
ถ้าอยากทำต้องขยัน
ใต้ต้น
ถ้าอยากได้เงินต้องออกแรงทำ
เออถ้าอยากได้เงินต้องออกแรง
งานทำงานออกแรง
นี่นะคะเรามาดูมะขาม
อันนี้แผ่นนี้เม็ดดีอ่ะเม็ดดีอ่ะสมมตินะ
เนื้อฉ่ำ
อนุญาตนะคะ มาชมมะขามของเสีย
มาใกล้ๆมาถ่ายใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะทำความสะอาดเลยเนี่ยเดี๋ยววันที่14ทำบุญเดี๋ยวจะเก็บกวาดทำความสะอาด
ฝนลงเนาะหน้าเนี้ย
ปรุงแล้ว
ของปู่แล้ว
หวานมาก
นี่นะ
อือหือฝักนี้เนาะ
ขอฝักเล็กๆนี่เขาจะดีนะ เธอ
เยิ้มเลย
ดีนะคะเนี่ย
หวานฉ่ำ
ต้องดีๆนะ
มันโดนฝนเหรอ
รู้
เพราะฝนตกวันนั้นน่ะ
ใช่ อืมถึงว่า
ยังฝักยังเยิ้มๆอยู่ ยังไม่ค่อยแห้งดี
เดี๋ยวเราจะพาไปหาตาเป๊ะนะคะตาเป๊ะ
นะ
ผู้ให้กำเนิดมะขามต้นแรก ขออนุญาตนะคะ
อันนี้เตี๋ยอันนี้แม่ แม่ตายที่หลังเสียที่หลัง
ชื่อนายเง็กเจียงแซ่เฮงนะคะ หรือตาแปะนะคะ เป็นผู้ให้กำเนิด พันธุ์มะขามหวานประกายทองหรือพันธุ์ตาแปะนะคะ ตาแปะก็ชาตะวันที่29 เดือน 5 ปีขาน2456 มรณะอ๋อทุกวันที่14 มกราก็ทำบุญเนาะอีกไม่กี่วัน
ใช่เขาทำเอาวันที่เสียตายเนี่ยเป็นเกณฑ์ไปเลยว่าทำบุญทุกวัน
พรุ่งนี้ 14 มกราคม 2542นะคะนี่
ทุกปีทุกปีจ้ะมีอยู่ปีนึงเลื่อน
แล้วก็จะมีงานประจำทุกปีทุกวันที่
เลื่อนไปปีนึง
14 มกรานะคะ ก็จะมาทำบุญให้ต้นมะขาม
เลื่อนไป2ปีติดกัน
พันตาแปะนะคะ
หน้าก็ เลื่อนไม่ทัน
โควิดเหรอ
คนในหมู่บ้านตายแล้วเขาเผาตรงกับวันที่
อ๋อ
14ไม่ใช่โควิด
เนาะ
ยังโควิดยังไม่มา โควิดยังไม่มาตอนนั้นน่ะแล้วเขาป่วยแล้วเขาเผากงกับวันที่14พอดีก็เลยว่าเลื่อนไป
อันนี้ก็เป็นแม่บวยแซ่เฮงเนาะ ผู้ร่วมบุกเบิกมะขามหวานพันประกายทองอีกท่านหนึ่งนะคะ
ไม่ได้ทำปีนั้นไม่ได้ทำเลยแล้วก็นู่นปีนึง
เสียง